สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ทางอู่ปัญญารุ่งเรืองยนต์จะพามาชมคันนี้นะคะ คันนี้ของลูกค้าของ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี จากทำงานอยู่เมืองนอกนะคะ ภูมิลำเนาที่อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นนะคะคันนี้ ลูกค้าเป็น เอฟ ซี ของอู่นะคะ อันนี้ให้ผู้ปกครองให้พ่อแม่มามาจองให้ไว้นะคะ ตัวนี้ไม่ได้ลงมานะคะ วันมารับก็จะเป็นคนอ่าเป็นพ่อแม่ที่อยู่เมืองไทยนะคะ มารับแทน ลูกค้าจะอยู่ทำงานอยู่ประเทศนอกนะคะ คันนี้ คันนี้จะเป็นสี สีเขียวอมฟ้า แต่ว่ากล้องของแม่ค้าจะออกฟ้านะ แต่ตัวจริงจะเป็นเขียวอมฟ้านะ กล้องตัวนี้จะเพี้ยนนิดนึง คันนี้สไตล์แต่งมีอะไรบ้าง ก็จะเป็นกระทะเป็นเป็นฝาครอบนะคะ กระทะปังตอ ปังตอเลดมือจับ บันไดเลด คิ้วเลดนะคะ กระจกนาซาแก้มเลดผ้าใบหน้ากันชนเลด กระจังโลโก้เลดนะคะ มือโหน ปีกปัดน้ำฝนเลด หมวกนะคะ ไฟหลังคาเต็มนะคะ ไฟหลังคา ไฟหลังคาสิบดวงนะคะ คันนี้ลูกค้าน่าจะพร้อมมารับในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาชมกันรอบๆคันก่อน คันนี้สเปคเป็นเครื่อง เจ โอ เจ็ด อี หัวแคป หัวเมกาแคปนะคะ เป็นคัสซีนอก เอฟ ดี รถนอกจะเป็นถังทิฟฟี่ทุกคันนะคะ ตัวนี้ใส่ปลายท่อ เอส เลด เอส เลดนะคะ ปลายไทเท คัสซีเป็นคัสซีนอกนะคะ เสริมแหนบให้ทุกคันนะคะ รถอยู่นี่คือเสริมแหนบพร้อมใช้งานคันนี้ใส่เป็นฝาครอบล้อนะคะ ฝาครอบ ตัวดำทำเป็นสีเหลืองนะคะ ดำ ดำสีเหลือง ช่วงล่างสีดำกระบะคันนี้ความยาวอยู่สามเมตรแปดสิบนะคะ กระบะสามเมตรแปดสิบ สีฟ้าอมเขียว เล่นลายแดงน้ำเงิน เหลืองเขียว คันนี้เหลืออะไรบ้าง เหลือเก็บรายละเอียดนะคะ คันนี้เหลือเก็บรายละเอียด ยังไม่ได้เช็ด ยังไม่ได้ลงแว็ก ต้องล้างลงแว็กอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ยัง ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเท่าไหร่ ถังน้ำมันสองร้อยลิตรนะคะ ถังยาว แบตเตอรี่สองลูก ฝาครอบล้อนะคะ เดี๋ยวพาดูข้างในกัน ข้างในนะคะ อันนี้ก็เกือบเต็มร้อยแล้ว ยังไม่ได้วาง วี ไอ พี นะคะ ตรงนี้จะเป็นที่วางเท้า เราใส่ให้ทุกคันนะคะ เป็น วี ไอ พี เป็นหนัง คันนี้จะเป็นเบาะดำด้ายแดงนะคะ เบาะดำด้ายแดง ส่วนข้างหลัง ข้างหลังตัวนี้ เดี๋ยวมองไม่ชัด อ๋อ ตัวนี้ก็เป็นหนังนะคะ หนังสีดำ อันนี้เก็บรายละเอียด เอ่อ เกือบเต็มร้อยแล้วนะคะ ยังเหลืออีกนิดหน่อย เหลือไม่มาก ก็ถือว่าสวยแล้วนะคะ สวยแล้วทางอู่มีว่างอีกหลายคันเลยนะคะ ใครต้องการรถดำสวยๆ จะแต่งแบบไหนหรือว่าต้องการสีอะไร สามารถโทรมาสอบถามได้ก่อนนะคะ สั่งสีได้ สั่งสเปค แต่งได้ทุกคันนะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะชอบแบบไหน คันนี้ฟิล์มจะเป็นปลอดเขียวนะคะ ฟิล์มปลอดเขียวอันนี้ก็เตรียมพร้อมแล้ว ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องเก็บรายละเอียดให้เสร็จภายในพรุ่งนี้ เพราะว่าลูกค้าจะมารับวันอาทิตย์นะคะ คันนี้ ของลูกค้าขอนแก่นนะคะ เอฟ ซี จากเมืองนอก ทำงานอยู่ที่เมืองนอกนะคะ ทางอู่ยังมีว่างอีกหลายคันนะคะ อยู่ข้างๆ จะเป็น ยู ดี ตอนเดียว ยู ดี แคป Robocop ซี เอช เค หก เอช เค อ่า เมกาตอนเดียว เจ โอ เจ็ด อี เจ โอ แปด ซี หัวแคป หรือว่า เจ็ด อี ตอนเดียว โอ เจ็ด อี แคป กับตอนเดียวเราก็มีนะคะ เป็นแคปหรือเป็นตอนเดียวก็ ก็มีนะคะ โทรมาสอบถามได้ เนี่ยค่ะ ยู ดี ตัวนี้น่าจะเป็น ยู ดี Cab ตัวนี้ ตัวนี้มาใหม่นะคะคันนี้ เป็นหัวแคปค่ะคันนี้ แต่เป็นหัวกว้าง ใครมองหายางเก้าคันนี้เป็นคัสซีนอกนะคะ ถ้าทำดัมยางเก้านะคะ ตัวนี้เป็นคัสซีนอกมาเลย ดูดุมล้อนะคะ ตัวนี้จะเป็นแปดน็อต แปดน็อตคือยางเก้านะคะคัสซีนอกมาสวยมากคันนี้สำหรับลูกค้าที่มองหารถยางเก้านะคะ เป็นหัวลากคัสซีนอกมา มาดูตัวจริงได้เลยนะคะ มีมีคันนี้เป็นคัสซีนอกมาเลย สวยมากคัสซีสวย หัวสวยเครื่องสวย มาใหม่นะคะคันนี้ แล้วก็จะเป็นยางเก้าเสร็จแล้วตัวนี้ยางเก้ายังโสดนะคะ คันที่เห็นอยู่ข้างๆตรงนี้ยังโสดนะคะ หลายคันแล้วก็จะมีอยู่ข้างหน้า แล้วก็จะจอดอยู่สาขาหนึ่งด้วยนะคะ คันนี้ของลูกค้าจองแล้วเหมือนกัน หัวสมอยังไม่ได้แต่งนะคะ คันนี้ลูกค้าจองแล้ว แล้วก็คันอยู่ตรงนี้ ยังไม่ได้ทำสีลูกค้าก็จองไว้แล้วนะคะ คันคันสีขาวข้างหน้าจะเป็นของหัวหินนะคะ คันหัวหินลูกค้าจะมารับรถวันที่ห้านะคะ ใครมองหารุ่นไหน จะเป็นรถเสร็จแล้วก็มีนะคะ ลองทักมาได้ รถที่พร้อมใช้ก็มีนะคะ ที่เป็นเสร็จแล้วทำสีมาแล้ว ส่วนคันนี้ ก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วต้องเก็บรายละเอียดนิดหน่อยอีก ใครมองหารุ่นไหนทักมาได้นะคะ เรายินดีให้คำปรึกษายินดีให้คำแนะนำนะคะ จะเป็นเงินสด หรือจะออกผ่านธกสหรือว่าจะเป็นจัดไฟแนนซ์เราก็ได้นะคะสามทางนี้ ใครมีเงินประมาณไหนลองโทรมาถามได้นะคะ ว่าเราจะสามารถออกรถกับอู่ได้ไหม คันที่เสร็จแล้วยังไม่มีลูกค้า เดี๋ยวจะได้รีวิวให้ดูกันกันอีกคลิปหนึ่งนะคะ ส่วนคลิปนี้ลากันไปเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ